ตอนนี้ก็ได้เวลานะครับที่เราจะเตรียมเข้าออเดอร์นะครับ เพราะว่าตอนนี้กราฟมาถึงแนวรับที่เราตั้งไว้แล้ว แต่เราต้องหาจังหวะเข้าให้ได้ก่อนนะครับ ซึ่งผมจะรอให้แท่งเนี้ยปิดเขียวก่อนครับ แล้วผมจะค่อยเข้าออเดอร์ buy ใส่หลอตอยู่ที่ 0.04 นะครับ รอจังหวะไปก่อน โอ้แต่ว่ากราฟวิ่งดีมากเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะลงมาให้เราเปิดออเดอร์ buy ข้างล่างหรือเปล่านะครับ ถ้าลงมาประมาณจุดนี้ครับ 3,363.96 เนี่ย สวยเลยครับ มาลุ้นกันนะครับ แต่ดูจากเทรนนะมันเป็นขาลง แล้วลงมาแตะแนวรับของเราแล้ว ก็เป็นจังหวะที่ดีนะครับที่เราเตรียมตัวเข้าออเดอร์ได้เลย ผมอยากจะให้มันย่อลงมาสักนิดนึง สัก 3,364 นะครับแต่แรงบายเริ่มมาแล้วในมุมมองผมนะ ผมมองว่าเทรดพวกนี้เราต้องใจเย็น แล้วเราก็ต้องมีเวลาเพื่อจะนั่งดูกราฟ แต่ถ้าเราจะเทรดแบบไม่ดูกราฟ ไม่ดูแนว โอกาสที่เราจะอยู่ในตลาดนี้ได้ อยู่รอดแบบนี้ได้นะ ผมว่าน้อยมาก มีโอกาสน้อย เพราะว่าผมพอร์ตแตกมาหลายรอบแล้วครับครับก็ช่วงนี้ก็ต้องรอไปก่อนครับ รอจังหวะเข้า หรือจะให้มันลงมาสัก 3 3 6 4 6 5 จะมาถึงไหม 3363 จะลงมาถึงไหม ผมอยากจะเข้าออเดอร์ที่จุดที่ต่ำที่สุดนะครับ จริงๆถ้าเพื่อนๆไม่อยากรอก็เข้าได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันอย่างน้อยมันก็ชนแนวรับที่เราตั้งไว้แล้ว แต่ผมกลัวตอนมันลาก ถ้าสมมุติเราเข้าออเดอร์ไปแล้วอยู่มันตกลงมาเหลือ 3,362 ครับ ก็จะพลาด ตอนนี้มาดู M5 ก่อน M5 ก็เป็นเทรนขาลงอยู่นะครับ แต่ก็ชนแนวรับแล้ว ส่วน M1 ก็มีแนวโน้มที่จะเริ่มขึ้นแล้ว ผมว่าต้องรีบหาออเดอร์ buy ให้ได้แล้วนะครับ เพราะไม่งั้นเราจะตามไม่ทัน เราจะตกรถ จะมีจังหวะให้เราเข้าไหม แรงซื้อเริ่มเยอะ M5 ก็เริ่มมีแรงซื้อแล้วครับ ส่งสัญญาณละ เดี๋ยวรอ M5 ปิดก่อน ผมมองว่า M5 น่าจะปิดเขียวแล้วแท่งเนี้ย มาลุ้นกัน มาดูที่ M1 ต่อครับ มาลงมาให้ช้อนหน่อยสิ M5 ใกล้แล้ว M1 M1 ก็เริ่มยกขึ้นแล้วนะครับ ดูทรงไม่น่าจะมีจังหวะให้เราเข้าเลย นะลงมาหน่อย ลงมาหน่อย มาแล้ว ถ้าต่ำกว่า 3365 นะครับ ผมว่าผมจะเข้าออเดอร์นะ สักหนึ่งไม้ก่อน จะพอเป็นไปได้ไหม มาแล้ว อีกสักนิดไหม ไม่ทันครับ ผมนึกว่าจะลงไปสักหน่อยตอนกด ไม่เป็นไร นี่ครับ เข้าไปที่ออเดอร์ประมาณ 3364 ครับ จุดเก้ากว่า เราก็เข้าไปแค่ไม้เดียวด้วย เทรนเริ่มยกแล้ว เนี่ยครับ เข้าไปแค่ไม้เดียว 3364.94 ไปเลย ไม้เดียวก็เฟี้ยวได้ครับ ทำไงได้เราเข้าไม่ทัน แนว TP เหรอ ถ้าดูจากทรงแล้วมันขึ้นนะครับ TP เท่าไหร่ดี 3364.94 ทรงมันน่าจะขึ้นนะ ถ้าโซนแนวต้าน 3367.5 มันน่าจะไปต่อได้ครับ เนี่ย .5 .8 .9 นอกจากเราจะเปลี่ยนโซนใหม่ ไปแนวต้านอีกจุดหนึ่ง นี่ครับไป 68 แล้ว ต้องไปหาแนวต้านอีกหนึ่งจุด ก็จะอยู่ประมาณ 3371 72 71 กว่า ผมว่าผมจะปิดอยู่ที่ 3,370 แล้วกัน ไม่ไกลเกินเอื้อม คิดว่าน่าจะไปถึงนะครับ เตรียมตัวปิดเลย นั่นนะว่าไปนั่น ยังไม่ถึง 3,369 เลย มาแล้วครับ ลุ้นครับ จะเป็นไปได้ไหม นี่ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ลุ้นมากเลย เพราะว่าผมปิดออเดอร์ ผมกลัวว่ามันจะดีดลง ไม่ตรงกับเป้าที่เราตั้งไว้ ต้องไว แล้วก็เน็ตคงต้องไวด้วยนะครับ เห็นไหมครับ 20 แล้วโดดมา 19 เลย ผมต้องรอค้างสัก 20 หน่อยๆ มาแล้ว มาแล้ว โอเค เรียบร้อยนะครับ ปิดออเดอร์ ปิดเข้าไปที่ออเดอร์ที่ 0.04 นะครับ ปิดไปที่ 21.48 นะครับ ประมาณ 500 กว่าจุดได้ เดี๋ยวไปดูประวัติการเทรดนะครับ เปิดให้ดูว่าผมเข้าออเดอร์ประมาณไหน และปิดประมาณไหนนะครับ นี่ครับ จุดสีฟ้าคือจุดที่ผมเข้าออเดอร์ buy นะครับ ไปถึงจุดสีแดงนะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือแนวรับที่เราตั้งนะครับ มันชนแล้วเราก็เทรดสวนไปเลยนะครับ ทรงก็จะประมาณนี้ จุดที่ผมเข้าออเดอร์ แต่หลักๆนะครับ เวลาผมตั้งแนวรับแนวต้านผมจะเข้าไปตั้งที่ time frame ที่ 1H แต่ถ้าเกิดมันชนใน M1 ถือว่าแรงมันดีมาก เขาเรียกว่าแรงไหมอ่ะ ผมก็ไม่แน่ใจ ถือว่าเป็นจุดเข้าที่ดีแล้วกัน ก็จะประมาณนี้นะครับ จุดเข้าออเดอร์แนวรับ วันนี้ผมเสียไปเยอะนะครับช่วงเช้า เพราะว่าผมเทรดแบบ อะไรอะรีบทำงานครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ดูกราฟอะไรมาก เข้าออเดอร์ไปเลย ก็เสียไปทั้งหมด 13 ออเดอร์นะครับ แต่วันนี้ผมมีกำไรอยู่ที่ 18 เหรียญนะครับ ผมอยากจะปั่นพอร์ตนะครับจาก 100 เหรียญ ก็ไม่รู้ว่าจะพอร์ตแตกหรือเปล่านะครับ แต่เป้าหมายก็อยากจะขยับเป็น 200-300 เหรียญนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆช่วยกันลุ้นด้วยครับว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับ พอร์ตจะแตกไหมหรือว่าจะ win นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดชอบวิธีการเทรดแบบนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ POP เทรด Au ครับ